ต่อไปเป็นบทที่สามครับเกี่ยวกับเรื่องของกำลังพระเคราะห์ ในแถวที่สี่นี้นะครับนี่คือกำลังพระเคราะห์เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจว่าตัวเลขข้างบนเป็นเลขอะไร นะครับแต่สมมุตินะครับ เลขตัวนี้อาจจะสลับกันอยู่ตรงไหนก็ตาม แต่เราดูกันทีละตัว เพราะฉะนั้น เลขสามอยู่ในแถวที่สี่อยู่ตรงไหนก็ตามนะครับเลขสามเนี่ยเรียกว่าอังคารเล็ก อยู่ในดวงชะตาใครผู้นั้นจะหนึ่งเหตุจะเกิดอุบัติเหตุจะต้องมีการผ่าตัด ขึ้นโลงขึ้นศาล มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ต่อไปเลขสี่ครับ อยู่ตรงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในช่องไหน อยู่ในดวงชะตาใคร จะเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายบางครั้งไร้เหตุผล จะโดนเขาหลอกโดนเขาโกงได้ง่าย เมื่อมีเลขสี่อยู่ในดวงชะตา ต่อไปเป็นเลขห้า เลขห้านั้นเกี่ยวกับการศึกษา การทำบุญ สร้างกุศล เกี่ยวกับศาสนา ศาลสถิตยุติธรรม ต่อไปเป็นเลขหก เลขหกอยู่ในดวงชะตาใครอยู่ตรงไหนก็ตาม เรียกว่า พระอาทิตย์ หรือกำลังพระอาทิตย์จะเกี่ยวกับคนมีชื่อเสียงมียศมีตำแหน่ง นะครับ และมีทิฏฐิ ต่อไปเลขเจ็ดครับไม่ว่าอยู่ในช่องไหน เลขเจ็ดตัวนี้เรียกว่าพระเสาร์เล็ก จะเป็นคนช่างทุกข์อมทุกข์ มีเรื่องให้ทุกข์อกทุกข์ใจ มีเหตุให้เกิดคดีความ เกิดความเสียหายได้ ต่อไปเป็นเลขแปด เลขแปดนี้เรียกว่าพระอังคารใหญ่ อย่างเลขสามตัวนี้เมื่อกี้ที่คุยกันเรียกว่าพระอังคารเล็ก แต่เลขแปดตัวนี้เรียกว่าพระอังคารใหญ่ ใครมีพระอังคารใหญ่อยู่ในดวงชะตาจะเป็นคนมีความกล้าหาญ พูดจาหรือกระทำอะไร ไม่สนใจใครง่ายๆ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าทำ กล้าเสี่ยง กล้าดำเนินการจัดการกล้าตัดสินใจ ต่อไปเป็นเลขเก้าอยู่ในดวงชะตาใครไม่ว่าอยู่ตรงไหนเรียกว่าพระเกศ จะได้อะไรมาแบบไม่คาดคิด จะเป็นคนมี sixth sense มีเซนส์ดี จะเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับสิ่งลึกลับ เป็นดวงไม่ตายโหงอยู่ในดวงชะตาใครส่งเสริมผู้นั้นครับ ต่อไปครับ เลขสิบ ไม่ว่าเลขสิบอยู่ตรงไหน ในกำลังพระเคราะห์นี้ เรียกว่าพระเสาร์ หรือกำลังพระเสาร์ เลขเจ็ดเมื่อกี้เราเรียกพระเสาร์เล็ก นะครับ อย่างเลขเจ็ดเนี่ยเรียกพระเสาร์เล็ก แต่ถ้าเป็นเลขสิบ เรียกว่ากำลังพระเสาร์ ทุกข์ระทมขมขื่นอึดอัดไม่สบายใจมีเรื่องหนักอกหนักใจมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องไม่ กล้าตัดสินใจ ส่วนเลขสิบเอ็ด อยู่ในดวงชะตาใคร จะได้อะไรมาแบบง่ายๆได้แล้วได้อีกสองครั้งสองหน นะครับเรียกว่าราชาโชคตัวนี้ ส่วนสิบสอง นี่คือกำลังพระราหู อยู่ในดวงชะตาใคร จะเป็นคนที่ หลงงมงาย คิดอะไรเอาแต่ได้หรือจะทำอะไรเชื่อ ง่ายๆ อยู่กับตัวเองเชื่อใจตัวเองอยู่กับคนนั้นเชื่อใจคนนั้น นะครับ อยู่กับใครเชื่อใจคนนั้น กำลังพระเคราะห์แต่ละตัวเนี่ยมันจะรับดวงดาวข้างบน แล้วมันจะไปแปลความหมายอีกทีเดี๋ยวในบทที่สี่ครับ เราเรียนรู้กำลังไปก่อน ส่วนสิบสามเรียกว่ามหาอุดนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการผ่าตัดผ่าเจาะมีเรื่องเสียหายมีปากมีเสียงมีเรื่องต่อแตกแยก นั่นคือสิบสามมีความเปลี่ยนแปลงก็คือสิบสาม ส่วนสิบสี่เป็นกำลังของจักรพรรดิเป็นผู้นำเจ้าคนนายคนกล้าได้กล้าเสียกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกนี่คือสิบสี่ ส่วนสิบห้าเป็นกำลังพระจันทร์ เป็นการบริการการขนส่งการเอาอกเอาใจการประมงนะการต่างประเทศก็คือสิบห้า ส่วนสิบหกเรียกว่าโสรสมงคล นะครับ ใครมีสิบหกอยู่ในดวงชะตาเนี่ยจะได้เป็น คนมีเงิน นะครับมีทรัพย์สินมากมายมีทรัพย์มีมรดก ถึงจะเกิดมาในคนที่จนก็จะสบายในภาคหน้านะครับ ในอนาคต มันเรื่องกำลังพระเคราะห์นักเรียนต้องต้องจำให้ดีนะครับต่อไปครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดเรียกว่าพระพุทธใหญ่ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการประสานงานการพูดคุยการ โทรเกี่ยวกับโทรศัพท์ คมนาคมก็คือสิบเจ็ด ต่อไปสิบแปดเป็นมหาจักรพรรดิ เมื่อกี้สิบสี่เป็นจักรพรรดิครับสิบแปดเป็นมหาจักรพรรดิ คำว่ามหาจักรพรรดิคือการ ได้เป็นผู้นำ นะฮะการกระทำที่ยอมเหน็ดเหนื่อย ถึงจะได้มันมาแต่ต้องแลกด้วยความสามารถจริงๆนั่นคือสิบแปด ส่วนสิบเก้าเป็นกำลังพฤหัสใหญ่ เกี่ยวกับการศึกษาสารสถิตยุติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียน ศาสนาก็คือสิบเก้า ต่อไปเป็นยี่สิบครับยี่สิบเรียกว่า กำลังพระเสาร์ยกกำลังสองหรือพระเสาร์ยกกำลังสองนั่นเอง เจ็ดเนี่ยเป็นกำลังพระเสาร์สิบ ก็เป็นกำลังพระเสาร์ใหญ่แต่ยี่สิบเป็นกำลัง ยกกำลังสองฮะกำลังพระเสาร์แต่ยกกำลังสองยี่สิบนี้ทุกข์มาก มีความแปรปรวนนะครับใครมียี่สิบอยู่ในดวงชะตาเนี่ย เป็นดวงต้องจรดวงต้องจากดวงต้องแยกดวงต้องไปนั่นคือยี่สิบ ส่วนยี่สิบเอ็ดเป็นกำลังพระศุกร์ครับ เกี่ยวกับของสวยๆงามๆเครื่องประดับอัญมณีศิลปะของสำเร็จรูป นะครับการบันเทิงเริงรมย์ต่างๆคือยี่สิบเอ็ด ที่พูดมาทั้งหมดคือกำลังพระเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ย ในบทที่สี่เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องดาวกระทบกำลังพระเคราะห์และจะแปลความหมายออกเป็นยังไงพยากรณ์อย่างไรนะครับพบกันในบทที่สี่ต่อ